สวัสดีจ้า วันนี้ก็หอกับเชียร์น้อยพี่น้อง
สวัสดีครับประบันเจกาครับ
สวัสดีสวัสดีจ้ะพี่น้องชื่อเจ้าสบายดีบ่
สิเฮ็ดหยังก็มื้อนี้
คอยจะเฮ็ดเป็น พันยอจ้ะพี่น้อง
พันยอสดแม่นบ่
พันยอสดจ้า
อืมเฮามาเบิ่งเครื่องกันเนาะมีหยังในบัด
มาเลยจ้า มี
อันนี้แผ่นมันบ่แผ่นยอ
แผ่นยอจ้ะแผ่นยอสด
แผ่นยอ แล้วก็มีขนมจีนเนาะ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
ปุ้น
อันนี้หยังนี่
หมูบดจ้ะพี่น้องหมูบดโอ้พี่น้องเขาเฮ็ดกลางคืนเนี่ย
ขัวใส่หยัง ขัวเส้นถั่วงอกมันบ่
ขัวใส่ ถั่วงอก ขัวใส่ถั่วงอกชูรสน้ำปลาจ้ะ
อืมแล้วก็นี่เนาะถั่ว
แครอท
ถั่วกับแครอทเฮาการ อ่า ปอกไว้ละฝานไว้ละให้มันเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ แล้วก็มีผักเนาะพี่น้องที่จะเฮ็ดก็มี หอมป้อมเนาะแล้วก็ ถั่วฝักยาวสลัดแล้วก็ หอมปุ่นพี่น้องมาเอามาพันกันเลย
เลยจ้าโอ้ยตัวนี้มันแตกพี่น้องเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เออเอาไว้ก่อนก็ได้
ตัวนี้มันแตกแตกนะ โอ้ยมันก็แตกค่ะพี่น้อง ว่าบอกอะไรอย่างค่ะจุ่มน้ำกันไปเลย ยังไม่มีทางอื่นให้ใจฟื้นขึ้นมาได้เลย เราก็จะมาพันกันเลย เด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง เจ๊หน่อยจะเฮ็ดให้เบิ่ง เจ๊หน่อยก็บ่เคยเฮ็ดดอกจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นเทื่อแรกนี่นะพี่น้องเอ้ย เจ๊หน่อยคิดว่ามันจะเป็นจังไดพี่น้องก็มาเบิ่งกันเลยเด้อจ้า จะเมนูผักสำหรับจ้ะพี่น้อง แครอทใส่เข้าไปจ้ะพี่น้องแครอทแครอท แล้วก็ใส่หมูเข้าไปจ้ะพี่น้อง
ใส่หมูหลายๆป่ะ
น้ำจิ้มเข้าไปจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องแล้วก็สิพันจะสิเลย
พี่น้องมันเป็นยอสดแล้วจ้ะพี่น้องนะ พี่น้อง ถ้าเจ๊หน่อยเฮ็ดบ่สวยกะ อย่าว่ากันเด้อจ้ะพี่น้องเจ๊น้องเจ๊น้อยเพิ่งเฮ็ดเครื่องแรกจ้ะ โอ้พี่น้องมันก็จะสวยอยู่พี่น้องมันก็จะเป็นจังซี่ นี่ พี่น้อง
คือคนบ่พี่น้อง ตุกปุกอยู่
ยอสดจ้ะนี่นะ
สั่นๆตุกปุกพี่น้อง
เอามาแนวมาใส่เนี่ย แนวมาใส่แนวมาใส่ โอ้โอ้โอ้ มาใส่วะ
ดีบางนี่ก็ได้นี่เออนี่ล่ะ จุ่มเลยพี่น้องนี่
จุ่มจ้ะเราต้องจุ่มน้ำด้วยพี่น้องค่ะ เพราะว่าสั้นแผ่นมันจะแข็งมันแผ่นมันจะบ่อ่อนจ้ะพี่น้อง จุ่มแผ่นจ้ะพี่น้อง เราก็จะวางสินี่ ใส่แครอทเข้าไปพี่น้อง เพื่อมีสีสันนะจ๊ะพี่น้อง ใส่หมูเข้าไปหลายๆ มัก มักคำใหญ่กับเฮ็ดใหญ่จ้ะพี่น้อง อันนี้เจ๊น้อยเฮ็ดแบบว่า บ่ใหญ่จ้ะ จ้า โอ้ยเฮียพี่น้องเอ้ย
หมุนหมุนพี่น้องหมุน
แล้วก็จะพับนะพี่น้อง
พับ พับเข้าไปให้พี่น้อง พับสองทางอืมแม่น
มันจะพับเข้าไปสิ มันก็จะพันพันพัน นี่พี่น้อง กระยอสดจ้ะพี่น้อง อุ้ย แซ่บกว่าจ้ะพี่น้อง มันแผ่นใหญ่นะพี่น้องเนาะ แต่อยู่บ้านเจ๊น้อยอยู่แล้วนะพี่น้อง แผ่นน้อยๆที่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดนะอันนี้อยู่พี่ มันบ่มีแผ่นน้อยสุดแล้วแหม่พี่น้อง เจ๊น้อยก็เลยออกจังซี่มาเลย เฮ็ดคำเด้อพี่น้องมื้อนี้พี่น้อง เจ๊น้อย ไปตลาดมาตอนมัง ให้พี่น้องเบิ่งให้จ้ะ ใส่หอมเลยพี่น้อง ใส่ลงไปจ้ะ พี่น้องเอ้ยฝากติดตามเจ๊น้อยด้วยจ้าช่องเจ๊น้อย Channel ด้วยจ้ะพี่น้อง ฝากให้กำลังใจกันด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง เริ่มให้กำลังใจเจ๊น้อยเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊น้อยก็สิพยายามเฮ็ด อืมใส่สักหน่อย เฮ็ดให้ดีที่สุด
พันพี่น้อง พันแล้วก็เฮ็ดตึงๆแล้วก็หมุนเลยพี่น้อง มันจะงาม
อืมพี่น้องตัวนี้เป็นจังไดพี่น้อง เห็นน้องเห็นบ่เนี่ยจ้าเชียร์น้อยเฮ็ดเด้อจ้า
ตาแซ่บนะ เด้พี่น้อง มันก็สิเป็นแบบนี้เด้
เห็นบ่จ้าพี่น้อง
เด้ตาแซ่บบ่พี่น้อง เฮาก็สิพันสิละไปเรื่อยๆพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิอัน พันพันละบัดนี้เดี๋ยวเฮาก็สิไปเฮ็ดอัน
น้ำ
น้ำ
เวลาเฮ็ดน้ำจิ้มให้เบิ่ง
เฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ เฮ็ดน้ำจิ้มเฮาสิเอามาจิ้มกินกับอันนี้ใช่พี่น้องไป เดี๋ยวเฮาไปอันเฮ็ดกันเลยพี่น้องบัดนี้นะ เฮาก็พันให้เสียน้อยพันไปสิละเรื่อยๆแล้วเดี๋ยว เฮาไปเฮ็ดน้ำจิ้มกันพี่น้อง มาพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดอัน อิหยังนะเขาเอิ้นเนี่ย
น้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มจ้ะพี่น้องวันนี้เขาจะมาเฮ็ดน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มกะยอแมันปะ
น้ำจิ้มกระยอแก้วนะจ๊ะน้ำแก้ว
แจ่ว ใส่น้ำตาลเนาะ
บ้านจะน้องหอแก้วด้วยจ้ะ อีหยังคือแก้วสิวะดิพี่น้อง
ใส่น้ำตาลหัวน้ำตาล
หัวน้ำตาล ให้มันไหม้
เอาตามที่เฮามักผู้ใดมักหวานหลายก็ใส่หวาน
ใส่หวานจ้ะ
หลายเนาะผู้ใดบ่มักหวานหลายก็บ่ต้องใส่หวานหลายใช่ไหม ขัวน้ำตาลแบบว่าบ่ได้ใส่อหย่างเด้อพี่น้องแบบว่า ขัว
คั่วให้ซื่อๆจ้ะ
ขัวขัวละล่า
เห็นหงบ่
เห็นอยู่
มืดแล้วพี่น้องเนาะ
มันเสียหน่อยบ่บัง นี่เห็นไหม แล้วมันเสียนเป็นน้ำเองบ่
เดี๋ยวให้มันใหม่ก่อนพี่น้อง
อ๋อ ใส่น้ำตาลหยังก็ได้พี่น้องน้ำตาล ทรายขาวก็ได้หรือทรายแดงก็ได้แล้วแต่คน
แล้วแต่คนมักจ้ะพี่น้อง
มักเลยพี่น้อง
ปล่อยไว้ให้มันใหม่ก่อน
นี่พี่น้องขัวจนมันอันนี้ละ
คั่วให้มันใหม่จ้ะพี่น้อง
จนมัน มันใหม่เลยมันละลายละ
คั่วจนน้ำตาลไหม้จนเหลืองเลยจ้ะพี่น้อง
นี่พี่น้อง นั่นขัวให้มันใหม่ๆเลยพี่น้องมันก็เป็นสิเป็นน้ำออก เหลืองๆ แล้วเราก็เติมโอ้ เราเติมน้ำใส่ลงไปพี่น้อง นี่ มันก็จะเป็นสีแบบนี้ มันจะเป็นสิละพี่น้องนี่ มันเป็นสีเขาเอิ้นว่าขัวให้ไหมจากน้ำตาลสีขาวเด้พี่น้อง ก็เป็นสีอันนี้เพราะว่าขัวมันใหม่เด้มันก็เลยเป็นสีนี้ พี่น้องบัดนี้มันก็ละลายแล้วเด้อเฮาก็สิอั่นเอาไปพักไว้ให้มันเย็นแล้วค่อยมาปรุงเครื่องอีกใส่อันพวกถั่วพวกอันอ่าบักนาวพวกปรุงรสนะพี่น้องแล้วค่อยมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อพักไว้จักเบิดก่อนเฮาสิเทใส่อันนี้ล่ะเทใส่ถ้วยไว้แล้วก็พักไว้มันเย็นแล้วค่อยปรุงรสเด้อพี่น้องเด้อน้องมันนี่เฮาก็มาเฮ็ดอัน
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเด้อพี่น้องแต่ว่าเบิ่งหน้าตาก่อนพี่น้อง
ใส่บักนาวลงไปจ้ะพี่น้อง
อันนี้เฮาพักไว้ให้มันเย็นละใส่บักนาวลงไป
ใส่มะนาวลงไปเลยใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง
สามสี่เปียงแหละพี่น้อง
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
ใส่ถั่ว
นี่ได้พี่น้องหน้าตาที่เฮ็ดได้
นี่จ้ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะ
แซ่บบ่หน้าตาพี่น้องนี่ยังสำเร็จสำลาบอยู่พี่น้อง
ใส่ถั่วลงไปเลยจ้ะพี่น้อง
ใส่ถั่วพี่น้อง
ก็จะประมาณนี้ค่ะใส่ไปหมดเลยค่ะ
ใส่เบิดถุงเลยพี่น้องซื้อมาถุงละสิบบาทก็บ่มีหยังหลายพี่น้องน้ำจิ้มมันนะก็เฮาอันไอ้น้ำตาลที่เฮาไป
เจียวมาจ้ะ
เจียวมาแล้วก็เอามาใส่อันบักนาวใส่บักนาวแล้วก็
ไปชิมกัน
เอาถั่วใส่มันจะออกรสชาติเลยเสียหน่อยน้ำจิ้ม
พอดีแล้วจ้ะพี่น้องแซ่บ
บ่ต้องใส่แบบน้ำปลาน้ำหยังสิแม่นบ่
แม่นจ้ะพี่น้อง
มันสิเป็นน้ำจิ้มของมัน
เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วค่ะโอเคจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนนะจ้าที่คลิปเจ๊น้อยพันกะยอจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊น้อยน้ำเลยเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวจะเบิ่งเด้อคลิปใหม่ซะหน่อยจะอีหยังมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ